ตอนนี้ครับเราก็อยู่กับรถเบนซ์ W213 นะครับ ซึ่งคันนี้ครับน่าสนใจครับ เพราะว่า เป็นชุดที่ไม่ใช่ลำโพง Burmester มานะครับ ตอนนี้กำลังทำอยู่ครับ ผมมาให้ดูอันหนึ่งว่านี่ครับเขากำลังเปลี่ยนลำโพงครับ นี่เอาของเก่าออกแล้วครับ แล้ว ตัวนี้ครับน่าสนใจตรงนี้ครับว่ารถเบนซ์รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูที่รถนะครับ ใครที่ใช้ รถรุ่นนี้อยู่ แล้วก็เป็นตะแกรงสีดำ ตอนแรกเป็นตะแกรงสีดำมาแบบนี้นะครับ ให้จำไว้เลยว่าลำโพงของท่านเนี่ยเป็นลำโพงทางเดียวนะครับ เราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใช้ตะแกรง Top Palace นะครับ รวมถึงใส่ tweeter 3มิติตัวนี้ครับ แล้วดูด้านหลังครับ นี่ครับด้านหลังจากตะแกรงดำอันเดียวนะเห็นไหมครับ เราเปลี่ยนมาเป็น ตะแกรงตัวนี้เลยครับ ตรงรุ่นครับ รวมถึง tweeter ครับ เนียนเรียบร้อยครับ เพราะของเดิมมีช่องมาครับ แต่ว่าเขาไม่เจาะมาให้ครับ เราจะมีระบบในการเจาะออกมาให้เป็นแยกชิ้นแบบนี้เลยครับ รวมถึงอันนี้ครับ น่าสนใจมากครับ ลองดูนะครับ นี่คือวูฟเฟอร์ของรถนะครับ ซึ่งเป็นแค่ 6 นิ้วนะครับ ข้างเดียวนะครับ รถรุ่นนี้มามีข้างเดียวนะครับ อีกข้างหนึ่งมาอย่างนี้ครับ เป็นพลาสติกธรรมดาแบบนี้เลยครับ ไม่มีลำโพงครับ เพราะฉะนั้นรถคันนี้เนี่ยจะมีลำโพงแค่ นี่ครับ เสียงกลาง 4 ประตูรวมถึง 6 นิ้วข้างเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ไม่น่าแปลกใจครับ ใครที่ใช้เบนซ์รุ่นนี้ที่เป็นตะแกรงดำแบบนี้นะครับ เสียงออกมาจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีความใสหรือเบสไม่หนักนะครับ เรามาเปลี่ยนเป็นชุดลำโพง Top Palace ครับ ซึ่งกำลังทำอยู่ครับตอนนี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันครับว่าเสียงออกมาจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ แล้วขอเพิ่มเติมอีกนิดนะครับ นี่คือหูช้างที่ใส่ tweeter เดิมของรถนะครับ คันนี้ครับเราก็ได้ทำการเปลี่ยนนะครับ ให้เป็น tweeter 3มิติตัวนี้ครับ โอเค แล้วรถเบนซ์ E350e คันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ นี่มาดูประตูหลังกันก่อนครับ ประตูหลังครับ หลังจากที่ใส่ลำโพง Top Palace ตรงรุ่นไปแล้วนะครับ จากตะแกรงสีดำตอนแรกเห็นไหมครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นตะแกรงอลูมิเนียมสวยงาม แล้วก็มีช่อง tweeter เพิ่มขึ้นให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดูด้านในด้านหน้าครับ ส่วนด้านหน้าครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะครับ เสียงกลางนะครับ ก็จะเป็นตะแกรงอลูมิเนียมครับ พร้อม tweeter 3มิติครับ โอเค เดี๋ยวฟังในรถกันครับ แล้วผมก็มาอยู่ในรถเบนซ์คันนี้ครับ ซึ่งน่าสนใจมากคันนี้เป็น E-Class นะครับ ที่ไม่ใช่ลำโพง Burmester มาเป็นตะแกรงสีดำนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนครับ รูปลักษณ์ออกมา high-end สวยหรูเลยครับ เมื่อเราดับเครื่องนะครับ ลองดูนะครับ มันจะหมุนเก็บให้แบบนี้ครับ เมื่อเราสตาร์ทรถนะครับ มันก็จะหมุนออกมาแบบนี้ครับ แล้วเรามาฟังเพลงกันดีกว่าครับคันนี้ นี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ ใครที่ใช้ชุดลำโพงที่ไม่ใช่ Burmester มาครับผมบอกได้เลยว่า ชุดลำโพงตรงรุ่น Top Palace ตัวนี้นะครับดีไซน์มาสำหรับรถเบนซ์จริงๆแล้วก็ตอบโจทย์แน่นอนครับ รถไม่เสียหายเลย เห็นไหมเสียงบรรยากาศ ในห้องจัดเลี้ยงเสียงเปียโน ละเมียดละไมขึ้นเยอะครับ
朋友越来越多，
นักร้องครับ
但是寂寞并不因此而少一点。
ไดนามิกเสียงดีขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ
屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零地站在十字路口一样。窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。当然，寂寞并不代表空虚。在某些时候，避免不了的寂寞，可以让自己赤裸裸地面对自己。想一想，我曾经获得了什么，
โอเคแล้วเป็นเพลงที่เป็นเบสดีกว่าครับ
失去了什么，正在追求什么。
อีกสักเพลงหนึ่งนี่ครับ เป็นไงบ้างครับ ต้องบอกได้ว่าชุดนี้ยังเป็นชุดที่ไม่ให้เต็มระบบที่มี power amp นะครับแต่ก็ใช้ได้ครับ Dynamic Bass ถ้าใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ที่ยังไม่มี เป็นชุดลำโพงแบบ เต็มแบบ Burmester นะครับเป็นตะแกรงดำมาเนี่ยเปลี่ยนแบบนี้ท่านจะรู้เลยว่าเสียงเบสดีขึ้นเยอะเลยครับ นะครับ อีกสักเพลงครับ เพลงนี้ครับ รายละเอียดละอองของเสียงแหลมลองฟังดูครับ การตีชุดกลองครับ
Well, you done done me and you bet I felt it.
ตี ฉาบเสียงนักร้อง
I tried to be chill, but you're so hot that I melted.
เบสนะครับ ก็เรียกได้ ว่าเหลือเฟือ
I fell right through the cracks.
ครับใช้ได้เลยครับกับชุดนี้
Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best as And nothing's gonna stop me but divine intervention.
โอเค ก็อยากจะบอกว่าใครที่ใช้รถเบนซ์ E-Class อยู่นะครับ ที่เป็นชุดลำโพงไม่ใช่Burmester มานะครับ แล้วต้องการอัปเกรดเสียงแบบนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าอย่าพลาดครับ คุ้มค่ามากครับ ทุกอย่างตรงรุ่นหมดไม่มีเอฟเฟกต์อะไรกับรถแน่นอนนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้ครับที่ Mirage Audio ครับ วันนี้ผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ